สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาขอ porn ครับ มุกฝืดๆของไอ้น้องผมครับ แม่ง Dark Oranger เออไม่ใช่สิครับ อะไรนะ ไม่ใช่ Dark Oranger แล้วอะไรนะเซอร์เคอร์ครับเขาเซอร์เคอร์ครับ แม่ง error ครับทุยอ่า แล้วก็มันจะขอ porn กันเมื่อกี้ ขอแป๊บหนึ่งแม่งหลุด <laughs> เดี๋ยวหนึ่งอะคืนสภาพเดิม ตอนนี้เซอร์ไพรส์อะไรสักขอสักครู่หนึ่งเอาละครับพบกับช่วงที่สองนะครับ ผม Job เหมือนเดิม ตอนแรกลืมแนะนำโอเคครับ เราจะมาขอ porn กันนะครับ <laughs> เราจะมาสวดขอ porn โอเค ผมทนไม่ไหวแล้วผมไปแล้วครับ แล้วคุณอย่าคิดว่าผมจะดูเลย ผมไม่ดูเด็ดขาดนะครับ โอเค นี่ก็เว็บโหลดเกมของทาง Steam ของ True Money ใช้บัตร True เด็ดขาดนะครับ โอเค แค่นี้